ครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น EP 2 สำหรับคลิป เกมทำฟาร์มนะครับผม เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการขึ้นม้ากันนะครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ร้านค้าครับผม เสร็จแล้วถ้าเกิดเราจะขึ้นม้าเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนำรถ ขนนะครับผมเป็นรถ กระบะนะครับ กดเย็ดซื้อไป ส่วนไอตัวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับผม มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ใจเย็นๆนะครับ ผม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ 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 อันนี้ก็ยิ่งแล้วแต่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่นะ นี่ครับผู้ชมเจอแล้วครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมจะแป๊บนึงครับ นี่ครับผมเจอแล้วกดซื้อไปเลยนะครับ กดซื้อได้เลยนะครับ0 บาท สามารถบรรทุกมาได้2ตัวนะครับให้ นี่ครับผม นี่ครับผมเป็นตัวรถนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ขออนุญาตแทรกรถนิดนึง นี่ครับ ค่อยถอยนะครับผม จังหวะนี้เราต้องใช้ทักษะนิดนึงนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมให้ทุกคนนั้นกดไปที่แผนที่นะครับผม แล้วไปตรงที่ ซื้อขายสัตว์นะครับผม ให้ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมให้ทุกคนนั้นกดจิ้มเข้าไปเลยครับแล้วกด ตอนนี้ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันจะ แสงกระพริบกระพริบนะครับผม เดี๋ยว เรานี่จะไปตรงขายสัตว์กันนะครับผม โอเคไปกันเลย มีรถเปล่าเนี่ย โอเคนะครับผม ถ้าหมายว่า ถ้าเกิดหากใครเนี่ยมีโทรศัพท์ดีๆนิดนึงนะครับแล้วภาพเนี่ยมันจะไม่แหลกเลยนะครับ นี่ครับผม สวยงามครับผมไปขึ้นม้ากัน โอเคครับผม ขึ้นม้าครับผม ไปไป โอ้ เดี๋ยวโอ้ เสาไฟฟ้าครับผมไม่เป็นไร นี่ครับผม ไป เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปตามทางนะครับหรือถ้าเกิดใครฉลาดนิดนึงหรือรีบร้อนนิดนึงก็ขับฝ่าดงได้เลยนะครับ ถ้าเกมนี้ถามว่าบั๊กอันไหน ถามว่าไอเกมนี้มีบั๊กไหมบอกเลยนะครับว่า เพราะมันเนี่ยมีบั๊กน้อยกว่าภาคนี้ไหนนะครับผม แต่ถามว่าบั๊กอันไหนที่น่ากลัวที่สุดคงหนีไม่พ้นครับบั๊กขึ้นเขาไม่ได้นะครับผม ก็คือเราใช้รถพ่วงซึ่งมันหนักแล้วไอ้ที่มันขึ้นเขาแล้วมันจะล้อฟรีเลยนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าใครจะเล่นเกมแบบนี้จะต้องเลือกพาหนะที่มัน เข้ากับอุปกรณ์นะครับผม สีเขียวนี่มันอะไร quest หรือไงครับ เดี๋ยวให้แป๊บนึง quest สีเขียว ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสีเขียวก่อนนะครับแป๊บนึง ยังทำผิดอีกนะครับ ท่านผู้ชม quest สีเขียวนี่น่าจะเป็น ให้ทำภารกิจอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมอยากจะลองหาทางเข้าไปดู เดี๋ยวครับผม เข้าไม่ได้ครับผู้ชม ไปกันต่อครับผู้ชม เดี๋ยวเราจะเลือกม้านะครับผู้ชม อันนี้ผมคิดว่ามันโอ้ รถสายครับผู้ชม เบรกครับ โอเคนี่ก็จะเป็นหมูนะครับผม แต่วันนี้เรามาเรียกม้าครับนี่เจอแล้วนะครับผมมีม้าหลายสายพันธุ์มากเลยทั้งหลายสี นะครับผม สีน้ำตาลสีดำแล้วก็สีครีมดำนะครับผม หรือเปล่านะครับผม แต่ว่าผมชอบสีดำมากกว่านะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวสีดำแล้วกัน ขี่ม้าขาวตัวสีดำ โอเคผู้ชม นี่ครับผู้ชมเราของเราก็ได้ม้าแล้วนะครับผม ถามว่ารถคันนี้สามารถใส่ม้าได้กี่ตัวบอกตรงๆครับ2ตัวนะครับผู้ชมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนแล้วไอ้ที่ผมก็มาสอนขึ้นด้วยนะครับผู้ชม ผู้ชมก่อนไปนะครับผม ก็มา mark ที่แผนที่เหมือนเดิมทุกคนจะเห็นอันสีเขียวๆที่เป็นรูปม้านะครับผม ให้กด mark ไปอ้าวไม่ติดนะผู้ชมกดให้มันติดเลยนะนี่ครับผมติดแล้วกระพริบกระพริบแล้วครับผู้ชม โอเคไปกันนะผม ไปไป โอเคขวาซ้ายไม่มีรถ เกือบชนครับผู้ชม โอเค นี่หมายว่า ถ้าเกิด โทรศัพท์ใครแรงๆแล้วก็รองรับสเปคตัวเกมนี้คือมันจะไม่แหลกเลยนะครับผม แล้วไอ้ทีนี้ภาพมันก็จะสวยด้วยนะครับผม เบรกตามตูดอ่ะยมไปต่อครับยม นี่ผมดูแล้วน่าจะเป็นกระบะฟอร์ดมากกว่านะครับผม โอเคครับผม ไปถึงครับไปไปครับ ยาวไป โอเคต่อครับผม ไปต่อกันเลย นะครับผมไปต่อ กันเลยนะครับผม เลี้ยวขวาครับผม <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดโทรศัพท์ใครดีๆหน่อยแบบว่ามันจะไม่แหลกขนาดนี้นะครับผม แต่ว่าโทรศัพท์ของผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าเล่นได้นะครับผม อันเขียวๆนี่อย่าบอกนะครับว่าเป็น quest อีกนะ แต่ว่าผมคิดดูแล้วนี่มันน่าจะเป็นจุด mark มากกว่านะครับผม เป็นสำหรับจุด mark ที่เรากด mark ไป ก็ เมื่อมันน่าจะจริงนะครับว่ากระดาษวัวเราก็ กด mark โอเคครับปล่อยม้าลง ไม่ติดครับผู้ชม ถอยกลับครับผู้ชม โอเคนะ ถอยกลับถอยกลับ ไม่ได้ได้ครับ ครับผมแล้วก็กดม้าลงเลยครับผม อึ๊บ อ้าว โอ้ลืมใส่เบรกครับผู้ชม ขอโทษจริงครับติดบั๊กครับผม ซึ่ง บั๊ก2020เกมตัวนี้มันก็ ถามว่ามีน้อยไหมก็มีน้อยอยู่พอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตอ้อมแล้วกันนะครับผม อ้อมไกลนิดนึงโอเคนะผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะค่อยๆแล้วกัน เมื่อแบบนี้เราก็กดให้ม้าลงนะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้ไงครับ มาลงเรียบร้อยนะครับผม ให้กดตรง3จุดแล้วมาที่รูปบัวครับผม นี่ครับมากดมาแล้วก็ landing ครับ landing ครับ กด นี่ครับผู้ชมเห็นป่ะครับ ผมขี่ม้าได้ครับ คุณผู้ชมครับ ทุกคนอาจจะสังเกตนะครับ ว่ามีรูปม้าแล้วจากนั้นก็มีเลขตัวเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ความสุขของม้าหรือเปล่านะผู้ชม ว่าผมคิดอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยว เราเนี่ยจะลอง นี่ครับผู้ชมถอยม้าโอ้โห เดี๋ยวผมจะลองลงจากม้าได้หรือเปล่า เอา ทำไมลงไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวอนุญาตแป๊บหนึ่งครับ อย่าบอกนะครับว่า ทำไมมันลงไม่ได้ล่ะครับเนี่ย แป๊บนึงครับ อ๋อนึกออกแล้วครับผมให้ไม่ว่าให้ทุกคนกดที่รูปรถไถนะผู้ชม โอเคนะ โอเควิธีการลงกดที่รูปรถไถครับ วิธีการเข้าเหมือนเดิมครับผม กดเข้าไปที่รูปวัวหรือสัตว์เลี้ยงครับ กดไปที่รูปม้าแล้วกด แล้วก็ landing ครับ landing โอเคผู้ชม นี่ครับโอ้โหติดบั๊กครับผม ถามว่าบั๊กซีซั่นนี้ถามว่ามีเยอะไหมก็ไม่ค่อยจะมีเยอะสักเท่าไหร่ครับ เปรียบกับบั๊กของซีซั่นอื่นๆนี่ผมว่ามันมีบั๊กเยอะกว่านะครับผม โอเคนะผมโอเคครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถอยแป๊บหนึ่งนะครับผมถอย ไปครับผมเดี๋ยวเรานี่จะออกจากนอกคอกกันนะครับผม โอ้ติดบั๊กแล้วครับติดบั๊กแล้วครับ ครบ100แล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย